สามสิบหกนาทีครับฝากไว้ด้วยฮะเก๊กหล่อเครื่องดื่มสมุนไพรแท้สูตรจับเลี้ยงที่มีสมุนไพรถึงสิบชนิดไม่มีชาไม่มีคาเฟอีนครับรสชาติอร่อยไม่หวานเกินดื่มแล้วสดชื่นผ่อนคลายลึกจากพลังสมุนไพรมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น แฟมิลี่มาร์ท และก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศครับเก๊กหล่ออัดแน่นไปด้วยสมุนไพรขนาดนี้ซื้อได้นะครับในราคาเพียงสิบแปดบาทเท่านั้นครับพิเศษสุดๆเลยนะฮะตลอดเดือนธันวาคมนี้เก๊กหล่อมีโปรโมชั่นสุดคุ้มที่แมคโครแล้วก็แม็กแวลูครับส่วนนักเดินทางทุกท่านที่ออกต่างจังหวัดนะครับในเดือนธันวาคมแบบนี้สามารถพบเก๊กหล่อได้ที่จิฟฟี่มินิมาร์ทพร้อมโปรโมชั่นพิเศษตลอดทั้งเดือนนั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยฮะรสชาติอร่อยทีเดียวนะครับดื่มแก้กระหายดีเหมือนกันเอาละครับหนึ่งนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับมากันที่เรื่องต่อไปดีกว่าอย่างที่ผมเกริ่นไป สายที่รออยู่ตอนนี้เป็นสายของคุณพี่สันครับคุณพี่สันปัจจุบันอายุสี่สิบปี คุณพี่เขาบอกว่ามีเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเองครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ทำงานอยู่แถวแถวย่านรัชดาครับย้อนกลับไปนะฮะประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา และคุณสันให้ชื่อเรื่องว่า จะย้ายก็ไม่ได้ครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรตอนนี้คุณสันอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับคุณสันครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมคุณสันครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนนะครับ
ครับผม ชัดครับ
อ่านะฮะหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องถามตลอดเวลาต้องถามเพราะว่าเราจะได้ถามให้ชัดเจนว่าฟังกันชัดเจนหรือไม่จะได้ตอบโต้ตอบนะฮะกันแล้วก็ฟังเรื่องราวจากคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยได้ชัดยิ่งขึ้นเนาะ
ครับผม
เอาละครับตอนนี้คุณสันโทรจากโทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับผม
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะฮะ
หมู่บ้านกลางเมืองครับ
อ่านะครับคุณสันครับเห็นบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ทำงานแถวย่านรัชดา
ถูกต้องครับผม
อ่าชื่อสถานที่เราคงไม่ต้องบอกเนาะ
ครับผม
นะครับจะย้ายก็ไม่ได้มันเป็นยังไงฮะคุณสันครับ
ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า แต่ ก่อนเนี่ยป้อมผมเนี่ยจะมีต้นโพอยู่สองต้น
อือฮึ
แต่ว่า เพราะว่าปกติผมเข้ากระเวนกันคืนตลอดอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืมครับ
แต่ว่าอยู่กันสองคนเนี่ยคือว่าต้องผลัดเปลี่ยนกันพักผ่อนธรรมดาปกติอยู่แล้ว
ครับ
พอดี ไอ้สำนักงานตรงนั้นน่ะเขาคล้ายๆว่า เขา ล้างไปหมดแล้วคือว่ามันก็ยังมีเหลือห้องน้ำอยู่นะครับ
อืม
ห้องน้ำก็เอออาศัยว่าเราไปนั่งพักผ่อนตรงนั้น
อ่าอ่า
พอดีห้องน้ำไอ้ตรงนั้นน่ะ ตรงข้างหน้ามันจะเป็นศาลพระภูมิด้วยแล้วก็มีต้นโพด้วย
อยู่หน้าห้องน้ำเลยเหรอ
ศาลพระภูมิ หน้าห้องน้ำเลยครับผม
เออเออเออครับ
แล้ว ผมให้พี่เขาไปพักผ่อนก่อน
อืม
คือ ห้าทุ่มหกทุ่มตีหนึ่งเนี่ยให้เขาไปพักผ่อนก่อน
ครับ
ผมจะไปช่วงตีหนึ่งครึ่งอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ผมก็ปัดผัดเปลี่ยนกันอย่างนี้ทุกวันนะครับ
ครับ
พอวันนั้นผมไป ผมตอนเย็นน่ะผม ไปเข้าเวรผมก็ตรวจสอบหมดแล้วว่าตรงนั้นตรงนี้ไม่มีอะไรนะผมไปเปิดปุ่มเปิดไฟเรียบร้อย
อืม ครับ
แต่ว่ารู้อยู่แล้วว่าสำนักงานตรงนั้นมันร้างมันไม่ได้ทำงานอะไรเขาไม่ได้ทำอะไรกันแล้ว
ครับ
พอผม สับเปลี่ยนพี่เขามาปุ๊บผมก็เข้าไป พอผม จะนอนปุ๊บผมก็ถอดหลวงปู่ทวดไว้นะครับผม
อือฮึ
ไว้ตรงหน้ากระจก หันหน้าไปทางไอ้ศาลพระภูมิพอดี
ครับ
ผมจำได้เลยว่าตีหนึ่งเอ้ยตีสองสี่สิบเอ็ดนาที เหมือนกับคน ลากเหล็กก่อสร้างนะครับผม
เออ
โค้งข้างโค้งข้างอยู่ข้างห้อง
เหรอเออ
ห้องน้ำนะครับผม
ครับ
แต่ผมก็เอะใจเอ๊ะ ตีหนึ่งตีสองสี่สิบเอ็ดนาทีแล้วใครจะมาลากเหล็กอะไรตรงนี้
อืม
ผมก็เลยเปิดกระจก มองดูก็ไม่มีใคร
ครับ
พอผมจะ เอนหลังลงอีกปุ๊บ เอาอีกแล้ว ลากเหล็กเหมือนเดิมอีกครับผม
เออ
โค้งข้างโค้งข้างอยู่นั่นน่ะ ผมก็โมโหเลยทีนี้ ผมก็ ด่าไปเลยใครมาทำอะไรแถวนี้
ครับ
ผมก็มองดูก็ไม่มีใครนะครับ
เออ
พอสักพักหนึ่งก็เงียบ เอาอีกสักพักหนึ่งอีก
เออ
ผมนอนปุ๊บ ตรงห้องน้ำมันจะเป็นฝ้าเพดานกระเบื้องใช่ไหมครับผม
ครับ
แล้วไม่ธรรมดาด้วยทีนี้
เออ
กระเบื้องหลังคาเนี่ย ดังตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามเหมือนคนจะพังให้ได้อ่ะ
ครับ
ผม ผมจนยอมอ่ะ
อืม
ผมอะไรของเขาว่า
เออเออเออ
นกพิราบก็ไม่ใช่ มันจะเกินไปแล้วนกพิราบจะมาบินตอนตีสองตีสามเนี่ย ผมว่าไม่มีเพราะว่าผมดูแล้วผมไม่เคยเห็นไง
ครับ
ผมก็อยู่ไม่ได้แล้ว เจ็บพัดลมเจ็บอะไรมาก็
เออเออ
เดินไปที่ป้อม
ครับ
ไปหาพี่เขาพี่เขาบอกว่า ไอ้สันเจอดีอีกแล้วเหรออ้าว
เอ้าเขาพูดอย่างนี้เลยเหรอฮะ
เขาพูดอย่างนี้พ่อเขาเจอมาก่อนผมครับผม
เอาเหรอแล้วเขาเล่าให้ฟังไหมเขาเจออะไรบ้าง
เขาเขาเคยเจอมาก่อนผมแล้ว
อืมอืม
จนประมาณห้าทุ่มหกทุ่มเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่ไปเข้าห้องน้ำเลยนะครับ ห้องน้ำที่ตรงที่ที่คนพักผ่อนกันนะ
อืม ครับ
เพราะว่า ปกติแล้วเนี่ย สุนัขแถวนั้นมันจะคล้ายๆว่าเวลา เจ้าที่เจ้าทางมาปุ๊บ มันจะรับหอนวูไปทั่วเลยครับผม
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับไปคนเอาอาหารมาให้อย่างเงี้ย
อืม
ตีหนึ่งตีสองแล้วมันจะมานั่นเนี่ย <laughs> ผมยังงงอยู่
เออเออๆ
วิ่งไล่หอนกันอยู่นะ
ครับ
ปกติแล้ว ห้าหกทุ่มน่ะ ประจำครับตรงนั้นนะ แต่ว่า พี่เขาเคยเจอมาก่อนผมแล้ว
เออ
เขาก็บอกว่าเอาอีกแล้วไอ้สันเจออีกแล้ว
ครับ
แต่ว่า เขาไม่เคยเจออย่างนี้ เขาจะเจอแบบคล้ายๆว่า ตรงนั้นมันจะเป็นศาลพระภูมินะครับศาลตายายแล้วก็ศาลเจ้าที่เจ้าทาง มีต้นโพอยู่ต้นหนึ่ง
อืม
กลางคืนเนี่ยเขาเจอแบบคล้ายๆว่า มันจะเป็นลูกไฟนะครับ
ครับ
เขาพูดให้ผมฟังนะ
อือฮึ
เป็นลูกไฟวิ่งข้ามทางใช่นะลงบ่อลงคลองใช่
อืม ๆๆ ครับผม
แต่ว่าผมไม่เจออย่างนั้นผมเจอแบบคล้ายๆว่า นี่แหละที่ลากเหล็กใส่ผมแล้วก็
อืม ๆ
กระทืบกระเบื้องใส่ผม
ครับๆ อะฮะ
ผมก็ทนไม่ไหวผมก็ต้อง กลับมานะครับ
เออ
อยู่ไม่ได้
ครับ
แต่ยอมรับว่าตรงนี้แข็ง
อื
ทุกวันนี้ก็
ม
ไม่กล้าเหมือนกันผมขี่รถผ่านก็ต้องวิ่งบีบแตรใส่
อ๋อ ครับ ๆ แต่ว่าทุกวันนี้ก็ไม่ได้ทำงานที่นี่แล้ว อย่าง ก็อย่างที่บอกไปว่าทำงานอยู่ที่ลาดพร้าว
ผม
ร้อยหนึ่ง ถูกไหมครับ?
ผมย้ายออกมาเลยครับผม
อืมนี่ขนาด
อยู่
นี่ขนาดเจอแค่เสียงนะครับ ยังไม่ได้เจอตัวเป็น ๆ หรือว่า หรือว่ามาปรากฏกายให้เห็น อะไรประมาณนี้
แต่ได้ยินเขาพูดกันนะครับผมคนเก่าๆ
เออ อืม
ที่มาอยู่ก่อนผมนะครับ
เออ ยังไงครับ?
บางทีก็เห็นนั่งอยู่บนต้นโพนะครับ
เหรอ?
เป็นเป็นเจ้าที่นะ
เออ
แล้วก็มีคนฝั่งลาวนะเขามาทำงานอยู่
ครับ
แล้วไปขโมยของเขาหยิบของเขา
อืม
ไม่บอกเขา แล้วไปทำงานตอนเช้า ขึ้นไปอาคารชั้นเก้า มองมาที่ทางเดียวแล้วก็ร้องไห้
อืม
แล้วทีนี้ พ่อแม่เขาก็เอะใจเนาะ
ครับ
บางวัน สี่ห้าทุ่ม เขาเดินมาคนเดียวเขาเดินมาตรงที่ที่ตรงเนี้ยที่ศาลพระภูมิตรงเนี้ย
อา
เพื่อนเขาก็วิ่งตามมาจับไปห้อง
ครับ ครับ
แล้ว คล้ายๆว่ามันเจอของเขาหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าไปขโมยของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้
อื ม ครับผม อะฮะ
แต่เขากลับบ้านไปน่ะ ขึ้นแท็กซี่อ่ะ เขายังผวานะครับผม
อื มครับผม
ขึ้นแท็กซี่จะกลับไปหมอชิดอย่างเงี้ย
อา ๆ ครับ
จะกลับฝั่งเขาแต่เขายังผวา
อืม อา เอาละครับ นั่นก็คือถือว่าที่เนี่ย ที่ทำงานที่เนี่ย ที่ อ่า ตัวของคุณสันต์เนี่ย คุณพี่สันต์เนี่ยเล่ามาก็แสดงว่ามีประวัติอะไรเยอะแยะมากมายทีเดียว แล้วก็คนที่ไปอยู่ที่เนี่ยก็มักจะเจออะไรแปลก ๆ ถ้าเกิดว่าทำอะไรไม่ดีถูกไหมครับ?
เจอครับเจอครับ
อืม อา เอาละครับ แล้วนี่จะ อ่าเลิกหรือว่าออกเวรกี่โมงกี่ยามครับพี่
อ๋อผมออกเจ็ดโมงเช้าปกติครับผม
อืมยังไงก็ขอบคุณมากๆในการโทรศัพท์มาคุยประสบการณ์กับเราฟังนะครับ
ครับ
ได้เลยครับพี่สารขอบคุณมากครับพี่สู้ๆนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือประสบการณ์จากพี่รอพออีกหนึ่งท่านนะฮะเห็นไหมฮะว่าส่วนมากเนี่ย นี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มักจะเจอเรื่องราวแบบนี้บ่อยๆนะครับพี่รปภมีหลายคนที่เคยโทรศัพท์มาคุยกับพวกเราในรายการ The Shock นี่แหละครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่โทรเข้ามาในค่ำคืน